นอนเฉยนะ ไม่รู้หัวมาก่อนนะ
ลูบหัวอะไรแล้วหนูเดินเหยียบหัวมันนะ
โอ้โห ไหนไหนไหน โอ้โห สุดยอด
หนูเดินหนูบอกแล้วมันต้องมี
โคตรใหญ่อะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาช่อนที่จับได้นะคะ ที่วิสะได้มาทำน้ำยากันนะเราจะใส่เครื่องเทศนะคะ ลงไปต้ม ปั๊บ ปั๊บ ยังเปื่อยอะ ตอนเย็นตักไปให้นะจ๊ะ
ดีมากจ้า
แล้วเราก็ใส่ปลาช่อนลงไปเลยนะคะ ลงไปต้ม ลงไปต้มให้สุกแล้วก็เดี๋ยวเอามา เอาเนื้อออก ดูตัวโคตรใหญ่อะ จุ๋ม จุ๋ม จุ๋มหัวเก็บไว้ดีกว่าเอาไว้ต้มต้มแซ่บ นี่ไงพรุ่งนี้ต้มหัวปลา ปิดฝาสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวใส่พริก นี่นะคะเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย เพิ่มความนัวชเวบ อืม แต่เราใส่แล้วเราก็จะไม่คน เพราะว่าปลามันจะขาว จบจบ โอเค เราปิดฝาไว้เหมือนเดิม
เดี๋ยวมือของจับมันดิ
แซ่บเลย นี่เราใส่พริกลงไปนะคะ
ใส่พริกถึงแซ่บใช่ไหม
ฮะ
ใส่พริกมันถึงจะแซ่บใช่ไหม
ไม่ใส่พริกลงไปใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเอามาตำเครื่องเทศในนี้เอามาตำในครก
อันนี้คืออะไรเนี่ย ยา
น้ำยาใช่
พี่บอกพี่แล้วกัน
เชื่อ เป็นคนไม่มีน้ำยา เดี๋ยวรออย่างเดียวเลยตอนนี้ สุกแล้วเดี๋ยวเราตักปลาขึ้น ขึ้นมาแกะแต่ว่าพักไว้ก่อน ที่ตัวนี้แหละจะหลุดเนี่ย <laughs> จะไม่มีจริงหลุดไปแล้ว เดี๋ยวตักเครื่องในนี้ขึ้นนะคะเครื่องเทศ ต้มที่ต้มไว้ เดี๋ยวตักขึ้น เราแกะตัวที่มันแกะง่ายๆ ตัวใหญ่อย่างนี้ ต้องแกะแบบว่าไม่ให้มีก้างเลยนะเนี่ย อันนี้เราก็จะแกะปลานะคะ แกะแบบนี้ไปเรื่อยๆ แกะเอาก้างออก เอาแต่เนื้อนะคะ เดี๋ยวเราแกะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด นี่นะคะ เราจะตำ อันนี้เป็นเครื่องเทศนะคะ ที่อยู่ใน ตอนที่เราต้มไปก่อนปลานะคะ แล้วเราก็ปลาใส่ตามไป ตำ ตำทีละหน่อยนะ ให้มันละเอียด ใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้นะคะ แต่ที่นี่ไม่มี เราก็จะตำแบบนี้นะคะ จนหมดนี่แล้วก็ตำให้มันละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงหม้อนะคะ ไปเดี๋ยวเราตำไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็ ตั้ง กะทิ ให้มันเดือดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่ กะทิก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่พริกแกงลงไปเลย นี่ นี่เราก็ตำแบบหยาบๆนะคะ เพราะว่า <laughs> ปวดแขนแล้ว ปวดแขนแล้วตำไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ตำหยาบๆไปแล้วกัน ก็อร่อยเหมือนกัน เวิร์บ นี่ อันนี้เราใส่หัวกะทิต้มตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะแล้วก็ ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็คนให้มันแตก แล้วก็รอให้กะทิแตกมันสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะเติมหางกะทิ ลงไป นี่ อันนี้หางกะทินะคะ อันนี้เราก็ เคี่ยวจนกะทิแตกมันแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ใส่ หางกะทิลงไป ใส่ไปหมดเลย เดี๋ยวเรา รอให้มันเดือดจัดๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอา เนื้อปลา แล้วก็น้ำที่เราต้ม ปลาใส่ลงไป นี่นี่ก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำที่เราต้ม ก็คือจะเอาไงกับชีวิตดีวะ เดี๋ยวเราเทดีกว่า ง่ายดี อันนี้มันมีรากอยู่ เอาผิด <laughs> ผิดอะไร กูจะรู้อ่ะนี่เดี๋ยวเราคนนะครับ น้ำยา น้ำยา เดี๋ยวเรารอเดือดเราก็ใส่เนื้อปลาลงไป
เลิก
ถ้าไม่ออกสูงไม่ออกต่ำไม่ออกกลาง
นี่ก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเนื้อปลาใส่ลงไป
อย่างเงี้ยสูง
นี่เป็นเนื้อปลาที่เราตำนะคะตำให้มันฟู
ยิงเป็นปะล่ะ เพื่อนกูยิงกันมากเลย ไอ้ที่ขายหัวขาดไม่ยิงหัวขาดด้วย ไม่รู้เหล็กยังไงมัน
ไม่เป็นไรหรอกเอียเล็กอะน่าจะหมด
มันมีเปลี่ยนปะ
ไม่รู้ต้องหาพี่ตา อันนี้นะคะเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเราก็ปรุงรส กัน เกลือลงไปก่อนนะคะนิดนึงเดี๋ยวใส่นิดนึงเดี๋ยวเราต้องเทใส่ทัพพีนะคะถ้าเกิดเทใส่หม้อเลยเนี่ยจะขวดลงไปไม่ได้เด็ก นี่เกลือจริงปะเนี่ย นี่นี่นี่ แค่นี้พอก็ใส่ลงไป คน แล้วก็ น้ำปลาลงไปใส่น้ำปลาลงไป ชิมหน่อย
ว่า ไอ้เก่ง เกี่ยวหนาดีป่ะ
แล้วก็ผงนัว แต่หน่อยเดียวพอเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวมันร่วงหมด ด่าผัวพี่นี่คำเลยนะ คนบ้าอะไรทำกับข้าวแบบขนาดนี้ ขอปลาร้านิดนึงนะ นิดนึงนะ
เดี๋ยวว่าหนูปะ ไม่ต้องยิงแล้ว
ทีหลัง
แค่คิวยาวไง
แกตาย วิ่งหักหมดแล้ว
อืม
นี่เป็นตีนไก่ที่เราต้มไว้นะคะเราใส่ลงไปเลย
อ๋อไปแล้วแก
อ้าว ว้าว แล้ว
มาให้ดูทั้งสองอันนี้
เสร็จแล้ว พี่ดิวถ่ายตอนนี้เป็นคนคน นี่ น้ำยา
เวลายิงมันก็ต้องตรงไป
ปลาช่อน กะทิตีนไก่
ทำไมอ่ะ
รู้สิ
อืม
กูไม่ต้องสวยแล้วยิงหนู
ของแท้เสร็จแล้ว
ยาวไปมันไม่แข็ง
จับให้สิ